สวัสดีครับเพื่อนๆ เรามาชม ป่าลานนะครับ หลังฝนตกนะครับนี่มีแบบตุยก็มีนะครับนี่ครับละแวกนี้เยอะนะครับ เยอะมากนะครับ เรายัง ตัดได้อีก หลายรอบนะครับ อันนี้ผมก็เข้ามารอบที่3แล้วนะครับ ก็ วันนี้ก็ตัดเพียงแค่ ต้นเดียวเองนะครับ นี่คือต้นนี้นะครับนี่ต้นนี้นะครับ ต้นนี้นะครับที่ตัดนะครับ โซนนี้เยอะแยะนะครับเนี่ยยังตัดไม่หมดครับบรรยากาศนะครับบรรยากาศหลัง ฝนตกนะครับ ก็สดชื่นนะครับ อันนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2 โมงนะครับ ดูครับ อยู่ใต้ ริมเขานะครับเมื่อกี้น้องๆก็ แบกไปไว้แล้วรถหนึ่งครับคราวที่แล้วรอบที่2เราตัดตรงนี้นะครับนี่ ครับ ตัดตรงนี้นะครับ ตัดชุดนี้นะครับ รอบที่2นะครับ นี่รอบที่3นะครับดูครับโซนนี้เยอะนะครับ ตัดยังไงก็ไม่หมดแล้วครับ ก็แต่ว่าค่อนข้างที่จะเอาไปลำบากนะครับน้องๆขับรถมอเตอร์ไซค์ไปนะครับ เอาไปกองไว้ข้างหน้านะครับเนี่ยนี่ครับ กองไว้ตรงทางออกก่อนนะครับ ก็ ตัดไม่ยากนะครับเลาะ การเอาเลาะเอากระดูกลานน่ะยากแล้วก็การเอาออก ไปก็ยากครับแล้วเฉพาะทางเข้าจากตรงนี้นะครับ จาก นะครับ ตรงโซนนั้นนะครับ วัดจากหน้าทางเข้ามานะครับ10 กิโลนะครับ น้องจับเข็มไมล์ดูนะครับ10 กิโลนะครับ แรกผมว่าไม่ถึงนะประมาณเต็มที่ประมาณ4-5 โลนะครับแต่น้องบอก10 กิโลนะครับ เอาเรื่องเลยนะครับ สวยงามนะครับ บรรยากาศ ใครสนใจลานก็ ติดต่อน้องเบียร์วิรศักดิ์ได้นะครับ ก็ทักมาผมไม่ได้เลยผมแท็กไปให้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าชื่นชอบนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ โอเคนะครับผม